สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาเจอกับพี่เอคนสวย จริงๆพี่เอก็อยากจะเปลี่ยนบ้างนะ อยากเป็นคนน่ารักบ้างอะไรอย่างนี้ เป็นคนสวยเบื่อแล้ว เห็นไหมล่ะ เปลี่ยนทรงผมแล้วก็เปลี่ยนเป็นคนน่ารักบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วเราทุกคนเป็นคนที่สวยและน่ารัก เป็นคนที่พิเศษมากๆเลย เพราะพระเจ้าทรงสร้างเราแบบพิเศษ ดังนั้นวันนี้เรามาใช้เวลาในการที่จะใช้เวลาขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระเจ้าของเราเนาะ ยินดีต้อนรับน้องๆทุกท่านนะคะ เข้าสู่การนมัสการพระเจ้าในเช้าวันอาทิตย์ที่ 20 เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ในวันนี้นะคะเราจะได้สรรเสริญพระเจ้าด้วยเสียงเพลง และเราจะมีโอกาสรับฟังเรื่องราวของพระเจ้า เกี่ยวข้องกับบุคคลผู้หนึ่งที่เขารักพระเจ้ามากๆเลย และเขาก็ใช้ทั้งชีวิตของเขาสำแดงออกมาว่าเขารักพระเจ้า แม้เขาเจอความยากลำบากเขาก็ไม่ทำผิดต่อพระเจ้าเลย ไม่ทำสิ่งที่พระเจ้าเสียใจเลย ไม่แช่งและไม่ด่าพระเจ้าและไม่ อะไรคะ ไม่บอกว่าสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะพระเจ้าเป็นคนผิด เขาไม่พูดแบบนี้เลยนะคะ เขาได้สำแดงถึงความรักที่เขามีต่อพระเจ้าและพระเจ้าก็อวยพรเขาแน่พี่เอพูดขนาดนี้เนี่ยหลายคนรู้แล้วแหละว่าเป็นใครนะ แต่เราจะมาดูด้วยกันอีกทีนะคะว่าเป็นใครกันแน่ แต่วันนี้ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวของพระเจ้าและร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้านั้น พี่เอมีเกมเกมหนึ่งมาทดสอบ สายตาของเราและสติปัญญาของเรานะคะ ว่าเราจะรวดเร็วและว่องไวแค่ไหน ด้วยเกมเกมนี้เลย ใครเดินอยู่รีบมานั่งเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องจับจ้องอยู่ที่หน้าจอ ก็คือเกมจับผิดภาพนั่นเองนะคะ มาดูภาพภาพนี้ด้วยกันนะคะว่า ในภาพที่เราจะดูตอนนี้นะคะ มีหลายๆจุดเลยที่เป็นจุดที่ไม่เหมือนกัน พี่เอให้เวลาพวกเราทุกคน 10 วินาทีเท่านั้น และใครรู้แล้วว่ามีจุดไหนบ้างที่ไม่เหมือนกัน ให้เราคอมเมนต์เข้ามาในข้อความเลยนะคะว่ากี่จุดนะคะ เรามาดูด้วยกันเลยไปเลย 1 ดึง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  2 ดึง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  3 ดึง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  4 ดึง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  5 ดึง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  6 ดึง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  7 ดึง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  8 ดึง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  9 ดึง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  10 ตื้อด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 ื้อหมดเวลา เอาล่ะ แต่ละคนได้กี่ภาพคะได้กี่ข้อคะ ต่างกันกี่จุดไหนลองมาดูซิทุกคนวงไว้เลย วงในใจไว้เลย เรามาดูเฉลยไปด้วยกันนะคะ ใครที่คอมเมนต์เข้ามาก่อน พี่เอปรบมือรัวๆให้เลยนะคะ เก่งมากอ่ะมาดูซิมีตรงไหนบ้าง จุดที่หนึ่งแนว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  ใช่ไหมเหมือนกันไหมคะ จุดที่สองดิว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  เหมือนกันหรือเปล่าเห็นไหมไม่เหมือนกันเลย อันนี้ก็ไม่เหมือน จุดที่3ตรงไหนเอ่ย ดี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 ดิว ขาของน้องนะคะอีกข้างหนึ่งมี4ขาอีกข้างหนึ่งมีแค่3ขาเท่านั้นเอง จุดที่ ต่อมาอู้หูจุดนี้นี่เองใกล้ๆนิดเดียว จุดนี้นะคะเห็นไหมกระดูก2อันกับอันเดียว จุดต่อมาก็คือดวงตา ไม่เหมือนกันนะสีไม่เหมือนกันนะนี่สีน้ำตาลเข้มอันนี้สีน้ำตาลส้มนะคะใครเห็นมากกว่านี้ไหมพี่เอเห็นแค่นี้แหละ <laughs> สายตาพี่เอ ไม่ดีแล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไงอะทุกคนเห็นเท่ากันไหมคะถ้าเห็นเท่ากันแปลว่าสายตาพี่เอยังดีอยู่นะ ทุกคนเท่ากันไหม ทั้งหมด5จุดนะคะใครที่ถูกต้องปรบมือให้เลยจ้าเก่งมาก ฮะคราวนี้เรามาเตรียมจิตใจของเราเพราะเมื่อกี้เราเตรียมสมองของเราแล้วเราได้รับสมองเราแล้ว ตอนนี้เราจะมารับจิตใจของเรานะคะเพื่อที่เราจะมีจิตใจที่พร้อมในการนมัสการพระเจ้าด้วยกันร่วมกันอธิษฐานด้วยกันค่ะ เวลานี้เราจะหลับตาลงนะคะและอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน สาธุการแด่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้เรามีโอกาสที่จะมานมัสการพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรเราทั้งหลายไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนให้เรานั้นที่จะมีหัวใจที่ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็สรรเสริญพระองค์ถวายเกียรติแด่พระองค์ขอบคุณพระองค์มอบน้องๆที่อยู่ที่บ้านทุกๆคนที่จะได้รับพระพรของพระเจ้าในตลอดเช้าวันนี้อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เรามาท่องคำอธิษฐานของพระเยซูคริสต์ด้วยกันนะคะเรามาดูว่าพวกเราจำได้หมดหรือยังไม่ต้องดูหน้าจอนะพี่เอก็จะไม่ดูไปเลยค่ะพร้อมกันในมัทธิวบทที่6ข้อที่9ถึงข้อที่13 1 2 3ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลกขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้และขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้นและขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองแต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้ายเหตุว่าราชอำนาจและฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบไปเป็นนิจอาเมน มีใครท่องผิดไหมมีใครจำผิดหรือเปล่าทุกคนเก่งมากนะคะไม่มีใครจำผิดเลยในเวลาต่อไปนะคะเป็นช่วงเวลาที่เราจะใช้เวลานมัสการพระเจ้าด้วยการร้องบทเพลงสรรเสริญพระองค์ ในพระธรรม2ทิโมธีบทที่3ข้อที่15 16นะคะได้กล่าวไว้ดังนี้ค่ะบอกว่าและตั้งแต่เด็กมาแล้วท่านก็ได้เรียนรู้พระคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งสามารถให้ปัญญาแก่ท่านในเรื่องความรอดด้วยความเชื่อในพระเยซูคริสต์พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือน ว่ากล่าว การปรับปรุงสิ่งผิดและการอบรมในความชอบธรรม พระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยกำลังหนุนใจน้องๆและพี่เอเองนะคะว่าเราทุกคนนั้นได้เรียนรู้พระคำของพระเจ้าตั้งแต่หูเด็กๆเลย เพื่อที่เราจะมีความ รู้หรือมีปัญญาและเข้าใจถึงความรอดในพระเยซูคริสต์ และไม่เพียงแค่นั้นพระคำของพระเจ้าพระคัมภีร์ที่เราได้อ่านและได้ศึกษาทุกๆวันนี้เป็นถ้อยคำที่มาจากพระเจ้านะคะซึ่งเป็นประโยชน์ต่อเราทั้งหลายในการ สอนการตักเตือนว่ากล่าวการปรับปรุงสิ่งที่ผิดหรือปรับปรุงแก้ไขคนที่ทำผิดให้อยู่ในทางของพระเจ้าดังนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นพระคุณของพระเจ้าเราต้องเรียนรู้และอ่านพระคำของพระเจ้าทุกๆวันฟังทุกๆวันตั้งใจทุกๆวันเพื่อที่เราจะเติบโตในความเชื่อในพระเจ้าทุกๆวันเพื่อเราจะอยู่ในทางที่ดีเป็นเด็กที่ดีของพระเจ้าทุกๆวันนะคะวันนี้ เราจะมาร้องบทเพลงนี้และ อ่านรายชื่อพระคำของพระเจ้าไปด้วยกันด้วยบทเพลง B B B Fun แล้วโยกซ้ายโยกขวานะคะยืนขึ้นเนาะแล้วก็โยกไปด้วยกัน พี่เอไม่ได้นั่งเลยพวกเราก็ต้องยืนเป็นคู่และเป็นเพื่อนพี่เอนะคะ เรามาร้องไปด้วยกันค่ะ B B B Fun คือ Bible Fun เราฝึกด้วยกันพระเจ้าประทานเอาไว้ ให้เราฝึกฝนเคล็ดลับป้องกันต่อสู้มารร้ายยิ่งรู้รู้รู้ก็ยิ่งมัน B B B Fun คือ Bible Fun เราต้องขยันฝึกฝนให้เราเติบโต อ่านพระคัมภีร์เรียนรู้ทำตามอย่ามัวคุยโม้เราร้องร้องร้อง B B B Fun ใครว่าพระคัมภีร์น่าเบื่อแต่พวกเราไม่เชื่ออายกมือข้างซ้ายเรื่องพระเจ้าเล่าให้สนุกฟังและมีความสุขยกมือขวากันไหมเราต่อต้านมันสารพัดพิษเพราะเชื่อในฤทธิ์พระเยซูคริสต์ช่วยได้จะอ่านพระคัมภีร์ทุกวันใครตั้งใจจะทำร้องดังๆว่าใช่ เรียนรู้ไม่ใช่แค่สนุกพระคำของพระเจ้าจำเป็นต่อพวกเรา โลกนี้มีหลายวิธีเพื่อหลอกเราเรียนรู้วิชาพระเจ้าป้องกัน B B B Fun คือ Bible Fun เราต้องขยันฝึกฝนให้เราเติบโต อ่านพระคัมภีร์เรียนรู้ทำตามอย่ามัวคุยโม้เราร้องร้องร้อง B B B Fun ปฐมกาลด้วยกัน1 2 3ปฐมกาลอพยพเลวีนิติกันดารวิถีเฉลยธรรมบัญญัติโยชูวาผู้วินิจฉัยนางรุธ1ซามูเอล2ซามูเอล1พงกษัตริย์2พงกษัตริย์1พงศาวดาร2พงศาวดารเอสลาเนหามีเอสเธอร์ยอบสดุดีสุภาษิตปัญญาจารย์เพลงโซโลมอนอิสยาห์เยเรมีเพลงคำครวญเอเสเคลดาเนียลโฮเชยาโยเอลอาโมสโอบาดีโย นา มีคา นาหุม ฮาบากุก เซฟัญญา ฮักไก เสคาริยา มาลาคี เรียนรู้ไม่ใช่แค่สนุก เพื่อคำของพระเจ้าจำเป็นต่อพวกเรา โลกนี้มีหลายวิธีเพื่อหลอกเรา เรียนรู้วิชาพระเจ้าป้องกัน BBB Fun คือ Bible Fun เราต้องขยันฝึกฝนให้เราเติบโต อ่านพระคัมภีร์เรียนรู้ทำตามอย่ามัวคุยมาเราร้องร้องร้อง BBB Fun มัทธิวไปด้วยกัน มัทธิว มาระโก ลูกา ยอห์น กิจการโรม 1 โครินธ์ 2 โครินธ์ กาลาเทีย เอเฟซัส ฟิลิปปี โคโลสี 1 เทสโลนิกา 2 เทสโลนิกา 1 ทิโมธี 2 ทิโมธี ทีตัส ฟิเลโมน ฮีบรู ยากอบ 1 เปโตร 2 เปโตร 1 ยอห์น 2 ยอห์น 3 ยอห์น ยูดาห์ และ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  วิวรณ์ เรียนรู้ไม่ใช่แค่สนุก พระคำของพระเจ้าจำเป็นต่อพวกเรา โลกนี้มีหลายวิธีเพื่อหลอกเรา เรียนรู้วิชาพระเจ้าป้องกัน BBB Fun คือ Bible Fun เราต้องขยันฝึกฝนให้เราเติบโต อ่านพระคัมภีร์เรียนรู้ทำตามอย่ามัวคุยมา เราร้องร้องร้อง BBB Fun เราร้องร้องร้อง BBB Fun โอ้ยร้องจนเหนื่อยมากเลยนะคะ เราร้องร้องร้อง BBB Fun เราร้องถึงพระคำของพระเจ้าที่แสนสนุกสนาน เพราะว่าพระคำของพระเจ้าเป็นความจริงที่ให้เรามีความเข้าใจ เราขอบคุณพระเจ้านะคะ เราได้มีโอกาสร้องสรรเสริญและมีโอกาสมาทบทวนรายชื่อพระคัมภีร์แต่ละเล่มนะคะ เหนื่อยไหม เหนื่อยแต่เราก็มีความสุขใช่ไหมคะ เรามาร้องเพลงต่อไปนะคะ แต่ก่อนที่เราจะร้องเพลงต่อไป เรามาทบทวนนิดนึงนะคะ ว่าพระคำของพระเจ้านั้นนะคะ มีทั้งหมด 66 เล่ม แล้วก็มีเป็นหมวดหมู่ต่างๆ หมวดแรกก็คือหมวดเบญจบรรณเนาะ 5 เล่มแรก ปฐมกาลจนถึงเฉลยธรรมบัญญัติ อาทิตย์ที่แล้วครูบีก็ได้อธิบายไปแล้วนะคะ ว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้าง และวันนี้นะคะ ก็เป็นหมวดประวัติศาสตร์นะคะ ทั้งหมดมีอยู่ 12 เล่ม ก็คือตั้งแต่ โยชูวาจนถึงเอสเธอร์นะคะ เป็นหมวดประวัติศาสตร์ของคนอิสราเอล หลังจากที่โมเสสได้นำคนอิสราเอลออกจากอียิปต์แล้วนะคะ โยชูวาก็ได้เป็นผู้นำคนอิสราเอลต่อไป เข้าสู่แผ่นดินคานาอันแผ่นดินแห่งพันธสัญญาและหลังจากนั้นนะคะพวกเขาก็พระเจ้าก็ได้ครอบครองปกครองพวกเขาพระเจ้าเป็นกษัตริย์ของพวกเขาและพระเจ้าก็ใช้ผู้วินิจฉัยในการคอยดูแลและสอนพระคำของพระเจ้าแล้วก็คอยช่วยพวกเขาในการนำพวกเขาปกป้องพวกเขาจากการโจมตีนะคะของคนในเมืองอื่นนะคะผ่านผู้วินิจฉัยและหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องราวของหญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่านางรุธซึ่งเธอนั้นเป็นคนต่างชาติแต่รักพระเจ้ามากๆเลยและต่อจากนั้นก็เป็นเรื่องของลูกหลานของสมัยของนางรุธแล้วนะคะเป็นเรื่องของกษัตริย์ที่เริ่มมีกษัตริย์เกิดขึ้นในสมัยของซามูเอลที่เป็นผู้เผยพระวจนะกษัตริย์องค์แรกของคนอิสราเอลก็คือซาอูลและต่อจากนั้นก็เป็นกษัตริย์ดาวิดที่รักพระเจ้ามากๆเนาะ และหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องราวของพงกษัตริย์ต่างๆนะคะก็คือเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิดก็มีลูกหลานแล้วก็เกิดคนอิสราเอลและ คนอิสราเอลก็แตกเป็นสองประเทศเลยนะคะหลังจากนั้นประเทศต่างๆทั้งประเทศเหนือก็คืออิสราเอลและใต้ก็คือยูดาห์เนี่ยเขาก็มีกษัตริย์ปกครองพวกเขาเรื่อยๆนะคะและหนึ่งพงกษัตริย์หนึ่งพงศาวดารสองพงศาวดารก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของ กลุ่มของผู้นำนะคะก็คือกษัตริย์ต่างๆเนาะก็เขียนไว้ในพงศาวดารนะคะและหลังจากนั้นก็เป็นเอสราที่เป็นผู้นำในด้านของจิตในด้านของ ก็คือเป็นอาจารย์ในสมัยก่อนเนาะซึ่งเป็นสมัยเดียวกันกับเนหามีนะคะเนหามีเนี่ยก็เป็นผู้ที่นำคนอิสราเอลหลังจากที่คนอิสราเอลไม่เชื่อฟังพระเจ้าแล้วก็ถูกจับต้อนไปเป็นเชลยที่บาบิโลนแล้วเนี่ยหลังจากนั้นพระเจ้าก็ใช้เนหามีให้พวกเขากลับมานะกลับมาหลังจากเป็นทาสอยู่70 ปีเนี่ยเขาก็กลับมาที่ประเทศของเขาเริ่มสร้างกำแพงเมืองต่างๆและเอสราก็เป็นเหมือนเป็นอาจารย์ในสมัยนั้นที่ได้ สอนพระคำพระเจ้าแล้วก็คนอิสราเอลก็กลับใจในเวลานั้นแล้วก็ต่อด้วยเรื่องของเอสเธอร์นะคะเอสเธอร์ก็เป็น ใครเอ่ยเป็น พระราชินีที่สวยที่สุดและพระเจ้าก็ใช้เธอในการปกป้องคนอิสราเอลในสมัยของท่านด้วยเหมือนกันอันนี้ก็เป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์คร่าวๆนะคร่าวๆเพื่อให้เด็กๆได้เข้าใจเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น step ลงมาเนาะหลังจากนั้นเรามาต่อนะคะมาสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันด้วยบทเพลงที่บอกว่าดีใจจังค่ะ เราดีใจจังเลยที่วันนี้เราได้สรรเสริญพระเจ้าของเรา ในหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นไม่มีวันไหนเหมือนวันอาทิตย์เป็นวันที่ฉันสุดแสนดีใจที่ได้มาบ้านพระองค์ได้เจอพี่น้องที่ห่วงใยกันได้ฟังเรื่องของพระเจ้ารักฉันได้ร้องสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่วันนี้ฉันมีความสุข สุขอยู่ในหัวใจจังอบอุ่นในหัวใจจัง วันนี้ได้เข้ามาหาพระองค์ที่รักเรามากกว่าใครดีใจฉันดีใจจังได้มาสรรเสริญพระเจ้า ฉันดีใจจังเลยในวันอาทิตย์สุขอยู่ในหัวใจ สุขอยู่ในหัวใจจังอบอุ่นในหัวใจจัง วันนี้ได้เข้ามาหา พระองค์ที่รักเรามากกว่าใครดีใจฉันดีใจจังได้มาสรรเสริญพระเจ้า ฉันดีใจจังเลยในวันอาทิตย์พระเจ้ารักฉัน พระเจ้าทรงรักฉัน มากมายทุกวัน เมื่อยามจะนอนหลับฝัน พระองค์ป้องกัน พระเจ้าทรงห่วงฉัน มากมายทุกวัน พระเจ้าทรงนำหน้าฉันในทุกเวลา พระเจ้ารักฉันทุกวัน อาทิตย์จันทร์อังคารหรือวันพุธไม่เว้นพฤหัสวันศุกร์และเสาร์เลย จะแดดร้อนหรือว่าหนาวเย็น พระเจ้าเป็นกำบังเมื่อฝนมา รักฉันทุกเวลาไม่เคยทิ้งฉันไปอีกรอบหนึ่ง พระเจ้าทรงรักฉัน มากมายทุกวัน เมื่อยามจะนอนหลับฝัน พระองค์ป้องกัน พระเจ้าทรงห่วงฉัน มากมายทุกวัน พระเจ้าทรงนำหน้าฉัน ในทุกเวลาพระเจ้ารักฉัน พระเจ้ารักฉันทุกวัน อาทิตย์จันทร์อังคารหรือวันพุธไม่เว้นพฤหัสวันศุกร์และเสาร์เลย จะแดดร้ อนหรือว่าหนาวเย็น พระเจ้าเป็นกำบังเมื่อฝนมา รักฉันทุกเวลาไม่เคยทิ้งฉันไปรักฉัน รักฉันทุกเวลาไม่เคยทิ้งฉันไป ขอบคุณพระเจ้านะคะพระองค์รักเราทุกๆวันและไม่เคยทิ้งเราไม่ว่าในเวลาที่แดดร้อนหรือว่าเวลาที่หนาวเย็นหรือแม้แต่เวลาที่มีฝนตกลงมาพระองค์ก็อยู่กับเราพระองค์รักเราทุกๆวันอาทิตย์จันทร์อังคาร แล้วก็ถึงวันอาทิตย์อีกวันหนึ่งเลยก็คือทุกๆวันเลยนะคะเราขอบคุณพระเจ้าและในช่วงเวลาต่อไปนี้เป็นช่วงเวลาที่เราจะถวายทรัพย์ด้วยกันนะคะน้องๆสามารถนำทรัพย์ที่น้องๆได้ถวายแล้วนั้นฝากคุณพ่อคุณแม่มามอบให้ที่คริสตจักรก็ได้นะคะ เราจะมาถวายทรัพย์ด้วยกันด้วยการคิดถึงพระคุณและพระพรของพระเจ้าที่พระองค์มอบให้เราและบอกกับพระองค์ว่าพระเจ้าคะเราขอบคุณพระองค์ด้วยบทเพลงนี้นะคะขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณในพระคุณ ขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์ทรงเกื้อหนุน ดวงใจของข้า ไม่ว่าวันนี้หรือวันหน้า ข้าไม่กลัวสิ่งใดอีกต่อไป ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณในความรักขอบคุณพระเจ้า ที่ทำให้ข้าได้สัมผัส กับความรักที่แท้จริง กับความรัก ที่แท้จริง เพราะข้ามีพระองค์เชื่อมั่นในพระองค์ชีวิตข้า จึงปลอดภัย เพราะข้ามีพระองค์เชื่อมั่นในพระองค์ด้วยศรัทธา และความรักเพราะข้ามีพระองค์เชื่อมั่นในพระองค์ชีวิตข้า จึงปลอดภัย เพราะข้ามีพระองค์เชื่อมั่นในพระองค์ด้วยศรัทธา และความรัก ขอบคุณพระเจ้า เราขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะคะเราอธิษฐานด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักพระคุณของพระองค์ที่มอบให้กับเราในทุกๆวันขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้เราได้สัมผัสกับความรักที่แท้จริงก็คือการที่พระองค์ทรงรักเราและทรงยอมตายเพื่อเราเพื่อไม่ให้เรานั้นตกอยู่ในความบาปแต่เพื่อช่วยเราทุกคนที่เชื่อในพระองค์ด้วยความรักของพระองค์พระองค์ช่วยเราทุกคนด้วยการตายบนไม้กางเขนเราขอบคุณพระเจ้าและในวันนี้เรามีโอกาสถวายทรัพย์แล้วก็ใช้ทรัพย์ที่เราได้จากการที่พระองค์ทรงอวยพรนั้นได้ถวายทรัพย์กับพระองค์เราขอบคุณพระองค์อธิษฐานขอให้ทรัพย์เหล่านี้จะเป็นประโยชน์ในการรับใช้พระเจ้าในโบสถ์ของเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เวลาต่อไปนะคะเราจะมาทบทวนข้อท่องจำประจำเดือนของเราตอนนี้2ข้อแล้วนะคะ หวังว่าน้องๆจะสามารถท่องจำทั้ง2ข้อได้แล้วนะเรามาดูไปด้วยกันนะคะอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่23นะคะในเดือนมกราคมอยู่ในข้อที่1เรามาดูและท่องไปด้วยกันค่ะ1 2 3พระยาเวห์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน ข้อที่2อยู่ในกุมภาพันธ์นะคะอยู่ในสดุดีบทที่23ข้อ2นะคะบอกว่าพระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสดพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ ข้อ2อีกรอบหนึ่งนะคะพระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสดพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบนะคะเราขอบคุณพระเจ้าและเชื่อว่าน้องๆก็จะ ท่องจำได้แม่นเลยนะไม่ดูก็จำได้เลยเนาะ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องราวในซุปเปอร์บุ๊กพี่เออยากจะนำพวกเราอ่านพระคัมภีร์ข้อหนึ่ง อยู่ในโยบบทที่19ข้อที่25นะคะได้กล่าวไว้ดังนี้ค่ะบอกว่าแต่ส่วนข้าข้าทราบว่าพระผู้ไถ่ของข้าทรงพระชนอยู่และในที่สุดพระองค์จะทรงปรากฏบนแผ่นดินโลก นี่คือความเชื่อของบุคคลผู้หนึ่งที่ชื่อว่าโยบนะคะท่านเนี่ยเกิดมาในสมัยที่พระเยซูยังไม่เสด็จมาเลยพระองค์ยังไม่มาบังเกิดเลยโอ้โหเป็นเวลาห่างกันหลายพันปีเลยนะคะแต่ท่านเนี่ยมีความเชื่อในพระเจ้าและพระเจ้าก็เปิดเผยให้ท่านได้เห็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเลยท่านบอกว่าอะไรคะบอกว่าส่วนตัวของโยบท่านเนี่ยเชื่อว่าพระเจ้าพระผู้ไถ่ทรงมีชีวิตอยู่และพระองค์นั้นนะคะจะมาบนโลกใบนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เราได้เห็นว่าพระเจ้าเปิดเผยให้โยบได้เข้าใจถึงความรอดที่พระเจ้าจะมอบให้กับมวลมนุษย์ผ่านพระเยซูคริสต์แต่เขาอาจจะยังไม่รู้หรอกว่าสิ่งนั้นพระผู้ช่วยให้รอดผู้นั้นคือพระเยซูแต่วันนี้เราได้รู้แล้วดังนั้นวันนี้นะคะพี่เอใบ้ขนาดนี้เรารู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าเราจะเรียนรู้เรื่องของบุคคลผู้นี้นั่นก็คือใครเอ่ย คือโยบผู้อดทนนะคะโยบผู้นี้นั่นเองเรามาดูด้วยกันนะคะว่าชีวิตของโยบและเรื่องราวของโยบนั้นมีความเกี่ยวข้องหรือว่านำเราให้เราเข้าใจถึงเรื่องราวแผนการของพระเจ้าผ่านพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราอย่างไรเวลานี้มอบเวลาให้กับซุปเปอร์บุ๊กเลยค่ะเราไปดูด้วยกันเลยไปเลย
ห้องเรียนซุปเปอร์บุ๊กมาแล้วจ้า